สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวความแตกต่างระหว่างเจ้า XMAX V3 Pro และ XMAX V3 Nano สองตัวนี้จะแตกต่างยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกที่เห็นได้ชัดสำหรับความแตกต่างก็คือระบบการทำความร้อน เจ้าระบบการทำความร้อนของ XMAX V3 Pro เนี่ยมาพร้อมระบบการทำความร้อนแบบ Conduction ส่วนเจ้า XMAX V3 Nano จะมาพร้อมระบบ Conduction บวก Conversion ซึ่งจะทำให้ควันที่ได้เนี่ยนุ่มแล้วก็smooth ยิ่งขึ้น จะทำให้ควันอ่ะมันค่อนข้าง fresh เลยทีเดียว อย่างที่สองที่เห็นความแตกต่างก็คือเจ้าห้องอบของเจ้า XMAX V3 Nano เนี่ยมาเป็นขนาดยาว เขาจะทำให้สูบสมุนไพรได้แล้วก็เวลาทำความร้อนอ่ะ เขาจะทำความร้อนจากล่างขึ้นบนทำให้เราสามารถสูบได้นานกว่า และควันที่ได้อะก็จะค่อนข้าง fresh แล้วก็ใหม่ ส่วน chamber หรือว่าห้องอบของ V3 Pro เนี่ย ข้างในขนาดมันจะเป็นขนาดอ้วนๆแบบนี้ทำให้ควันที่ได้อะจะเยอะกว่าแต่ต่อรอบการสูบอ่ะมันจะสั้นกว่า ขนาด chamber ข้างในของเจ้าสองอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนึงจะยาวๆ อีกอันนึงจะอ้วนๆ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เจ้าตัว XMAX V3 Nano เนี่ย ด้วยความที่น้องเขามาในขนาดเล็กจิ๋วทำให้แบตเตอรี่เขาอะเล็กตาม ก็เลยทำให้ต้องค่อนข้างชาร์จบ่อยนิดนึง แบตก็จะหมดเร็วนิดนึง ส่วนเจ้า XMAX V3 Pro เนี่ย แบตเขาจะอยู่นานกว่า แต่เจ้า สอง ตัวนี้ใช้ระบบเดียวกันก็คือ ยู เอส บี ซี ทางด้านการใช้งานเจ้า XMAX V3 Nano เนี่ย มาพร้อมระบบปรับไฟอัตโนมัติ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเราจะใช้ไฟอบสมุนไพรอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อที่จะทำให้สมุนไพรเขาออกฤทธิ์ใช่ไหม แต่เจ้า XMAX V3 Nano เนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลย เราก็แค่กด หนึ่ง สอง สาม ที เขาก็จะปรับไฟอัตโนมัติให้เรา ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ส่วนเจ้า XMAX V3 Pro เขาจะมาพร้อมกัน สอง ระบบก็คือระบบ Session กับ On Demand Mode ซึ่งเจ้าตัวนี้มาพร้อมจอแบบนี้ เราก็สามารถปรับไฟตามความต้องการของเราได้เลย ระบบเจ้าตัวนี้ไฟเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เราก็คือปรับได้เลยตามใจชอบว่าเราชอบไฟระดับไหน ส่วนวันนี้เราต้องขอขอบคุณร้าน Bob Bud and Brew ตั้งอยู่ที่เมืองทอง ใครอยากมาที่นี่สามารถตาม Google Map ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง สุดท้ายนี้ใครอยากให้คนดีรีวิวอะไรคลิปหน้า ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง และฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ